นะครับ วันนี้ก็มาดูสวนกล้วยยามเจ๊านะครับเนาะ นี่นะครับ ที่ปลูกไปประมาณเกือบ 6 เดือน 7 เดือนนะครับเนาะ อันนี้เป็นแปลงสาธิตตัวอย่างเน้นปลูกผสมผสานนะครับ เป็นสวนกล้วยนะครับเนาะ นี่ก็แตกหน่อนะครับ นี่ต้นกี่สูงนะครับ แตกหน่อละ หญ้าตอนนี้ก็ปลูก ตอนนี้แทรกไปนะครับ เป็นผัก นี่มะเขือ ช่วงนี้ก็อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับ นี่จะเป็นกล้วยไข่นะครับ กล้วยไข่ นี่ครับ แตกหน่อแตกกอนะครับ ถึงแม้ว่าจะน้อยก็ทดลองปลูกคือ